ทีนี้เรามาดูนางรมขอนนี้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้นางรมดำนะคะ เก็บได้นะ อันนี้คือเก็บได้จ้ะ นี่คือเก็บได้แล้วนะจ๊ะ งามค่ะ งามงาม จุ้มปุ๊กจุ้มปิ๊กอยู่ค่ะ กำลังจะขึ้นก็มีตรงนี้เนาะ อันนี้คือใหญ่แล้ว เก็บได้เลยจ้า ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเก็บให้ดูนะ นี่ เห็นไหม เก็บเลย เก็บเลยจ้า รออะไร เขาชื้นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าหิมะ หิมะถล่มเขาเมื่อวาน ขอนเขิน ทุกอย่าง เปียกแฉะ คลุมไปด้วยหิมะจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า